ผมนักเรียนนายสิบ
ผม
สวัสดีค่ะพันเอกหญิงดรศิริกุลมนศักดิ์ค่ะ วันนี้เราพากลุ่ม Armyland Fanclub และก็รายการท่องเที่ยวไทยไปกับ Armyland มากันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ แล้วจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่า Backbone of the Army หรือว่าแกนหลักของกองทัพบกค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง Backbone of the Army หรือว่าแกนหลักของกองทัพบกจะเป็นอย่างไร เราจะไปเรียนรู้กันพร้อม ๆ กันนะคะ
สวัสดีครับ ผมพลตรีสมพร ดอนสิงหะ ผู้บัญชาการโรงเรียนนายสิบทหารบก ในส่วนของค่ายโยธินศึกษามหามงกุฎนี้นะครับ เป็นที่ตั้งหน่วย เดิมเรามีที่ตั้งอยู่ในค่ายธนรัชต์ศูนย์การทหารราบในพื้นที่เดียวกันสำหรับโรงเรียนนายสิบทหารบกครับได้ย้ายมาเข้าที่ตั้งแห่งใหม่ ค่ายโยธินศึกษามหามงกุฎนี้นะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนนายสิบทหารบกมีหน้าที่ให้การฝึกและศึกษากับนักเรียนนายสิบทหารบก เพื่อให้จบไปรับราชการในกองทัพบกนะครับซึ่งเป็นแกนหลักของกองทัพบกในอนาคตครับสำหรับในส่วนของหลักสูตรการฝึกนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับในทุกรุ่นปี เรา มีกระบวนการในการ ปฏิบัติ โดยเน้นย้ำนะครับ ให้นักเรียนนายสิบได้รับความรู้ได้รับความชำนาญรวมทั้งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยในการฝึกศึกษาและการใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนโดยมีครูปกครองทำหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรงนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนให้กับทางผู้ปกครองของนักเรียนนายสิบได้ได้รับทราบ และก็จะได้คลายความเป็นห่วงนะครับในกรณีที่บุตรหลานของท่านมาเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนนายสิบทหารบกแห่งนี้นะหลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับได้มีการปรับเปลี่ยนมาโดยตลอดนะครับเพื่อให้เข้ากับวิทยาการที่เปลี่ยนไปกับปัจจัยสภาพแวดล้อมของสถานการณ์ต่างๆนะครับโดยในปัจจุบันนะครับหลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบกมีระยะเวลาการศึกษา หนึ่ง ปี หก เดือนณโรงเรียนนายสิบทหารบกเป็นเวลา สิบ เดือนและไปศึกษาณโรงเรียนเหล่า สิบสาม เหล่า แปด เดือนครับสำหรับนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับหลังจากที่ จบการศึกษาจากโรงเรียนเหล่า วิทยาการทั้ง สิบสาม เหล่าแล้วนะครับโดยในส่วนขณะที่นักเรียนนายสิบศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนายสิบทหารบกแห่งนี้นะครับ เราได้มีมหาวิทยาลัย จากภายนอกนะครับมารับสมัครนักเรียน เพื่อเรียนในระดับปริญญาตรีควบคู่ไปกับการศึกษาในโรงเรียนนายสิบทหารบก ในระยะเวลา สิบ เดือนนะครับซึ่งปัจจุบันก็มีอยู่ สาม มหาวิทยาลัยนะครับ ก็มีนักเรียนที่สนใจสมัครเข้ารับการศึกษาอยู่จำนวนทั้งสิ้นประมาณ สองร้อย กว่านาย ก็จะใช้เวลาเรียนในวันอาทิตย์เป็นการศึกษาผ่านระบบทางไกลนะครับในส่วนของบางมหาวิทยาลัยนะครับก็จะมีครูอาจารย์มาเข้ากลุ่มทุกวันอาทิตย์นะครับมาแนะนำมาสอนนักเรียนที่สมัครเข้ารับการศึกษาเมื่อนักเรียนไปศึกษาณโรงเรียนเหล่าสายวิทยาการแล้วก็คงศึกษาต่อจนจบปริญญาตรีสำหรับที่จบปริญญาตรีแล้วเนี่ยสามารถไปสอบบรรจุในการสอบคุณวุฒินายทหารสัญญาบัตรประเภทมีคุณวุฒิซึ่งกองทัพบกได้เปิดสอบทุกปีนะครับที่กรมยุทธศึกษาทหารบกโดยสามารถที่จะปรับเลื่อนฐานะนะครับเป็นนายสัญญาบัตรได้เลยนะครับแนวทางอื่นๆก็จะมีในส่วนของผู้ที่จบปริญญาตรีแล้วก็มีช่องทางที่จะพัฒนาตนเองเป็นนายสัญญาบัตรได้เช่นการสอบเป็นนักบินนะครับของศูนย์การบินทหารบกก็จะได้รับการเลื่อนฐานะเป็น นายทหารสัญญาบัตรในตำแหน่งของนักบินต่อไปนะครับทั้งนี้จะต้องผ่านกระบวนการในการคัดเลือกของศูนย์การบินทหารบกนอกเหนือจากนั้นนักเรียนนายสิบนะครับที่ศึกษาในแต่ละรุ่นนะครับกองทัพบกได้กำหนดให้โควต้าเข้าไปรับการศึกษาณโรงเรียนเตรียมทหารนะครับในส่วนของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับในอัตราส่วนร้อยละหนึ่งของยอดนักเรียนในแต่ละรุ่นโดยทางโรงเรียนนายสิบทหารบกจะคัดนักเรียนจำนวนสองร้อยนายจากผลการศึกษาคะแนนความประพฤติสมรรถภาพร่างกายของนักเรียนนะครับจัดลำดับสองร้อยนายแล้วให้โอกาสนักเรียนทั้งสองร้อยนายนะครับเข้าทำการทดสอบความรู้ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านักเรียนที่ผ่านนะครับก็จะเข้ารับการศึกษาเข้ารับการบรรจุเป็นนักเรียนเตรียมทหารและในส่วนของกองทัพบกต่อไป นะครับก็จะเป็นแนวทางอีกทางหนึ่งนะครับในการที่จะพัฒนาตนเองนะครับให้มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพทหาร backbone นะครับ backbone ก็เป็นคำคำที่มาจากกองทัพต่างประเทศกองทัพบกไทยนะครับใช้คำว่าแกนหลักของกองทัพบกพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ากำลังพลหลักนะครับในส่วนที่จะปฏิบัติงานถือเป็นแกนที่จะถ่ายทอดหรือนำคำสั่งการของผู้บังคับบัญชาในแต่ละระดับไปปฏิบัติร่วมกับน้องพลทหารที่เข้ามาบรรจุในแต่ละปีแล้วก็รับราชการสิ่งสำคัญหรือภารกิจต่างๆจะสำเร็จได้หรือไม่นั้นตัวนักเรียนนายสิบหรือตัวนายทหารประทวนคือกลจักรตัวจักรสำคัญในการที่จะทำภารกิจต่างๆให้สำเร็จในส่วนของ น้องๆพลทหารกองประจำการนะครับปัจจุบันเนี่ยกองทัพบกได้เปิดโอกาสให้มีสัดส่วนในการเข้าเป็นนักเรียนนายสิบมากขึ้นปัจจุบันกองทัพบกได้กำหนดสัดส่วนกำลังพลที่มาสอบเนี่ยในส่วนของพลทหารกองประจำการเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากยอด สองพันสองร้อย นาย ซึ่งก็มากกว่าในส่วนที่เรารับจากพลเรือน น้องๆที่มีความสนใจอยากเข้าเป็นนักเรียนนายสิบก็สามารถที่จะใช้ช่องทางในการสมัครเป็นทหารกองประจำการเมื่อฝึกเสร็จนะครับแล้วก็มีคุณวุฒิถึงคุณวุฒิใช่ตามที่ระเบียบการสมัครกำหนดเอาไว้น้องพลทหารก็สามารถสมัครสอบได้เลยสมัครสอบที่กรมยุทธศึกษาทหารบกเมื่อผ่านการทดสอบก็จะมาเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกที่โรงเรียนนายสิบทหารบกแห่งนี้ได้เลยในส่วนของน้องที่สมัครทางออนไลน์หรือน้องๆที่สมัครต่อเช่นปลดประจำการไปแล้วสมัครรับราชการต่อหนึ่งปีสองปีสามปีน้องๆเหล่านี้ก็จะมีคะแนนพิเศษให้ก็สามารถที่จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทางกองทัพบกได้เปิดโอกาสให้น้องๆมีโอกาสเข้ามาเป็นนักเรียนนายสิบมีโอกาสรับราชการต่อไปนะครับทางโรงเรียนนายสิบทหารบกยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเสมอ